มือนกันเนอะ
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงนะ
วันนี้เรามาเข้า Dandy World กันค่ะ
นี่ค่ะ Daddy World
เราเป็นตัวกากหน่อยนะคะ เราเป็นตัวกากนะคะ อย่าด่าเลยนะคะ ขอร้องค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกับเพื่อนเราก็จะไปเล่นด่าน ทุกคนถ้าเกิดเราตายภาย
เนี่ยเราอยากได้น้องตัวนี้มากเลย
ถ้าเกิดเราตายด่านชั้นที่3นะทุกคนด่าเรามาได้เลยเราจะไม่ตอบสนองแต่ขออย่าด่าเรื่องที่มันแบบ ไม่เพราะด่าที่เราแบบ ด่าว่าเรากากอะไรอย่างงี้ก็ได้อะถ้าเกิดเราตายชั้น3นะโอเคไหมทุกคนสัญญานะ
สาบานเลย สาบาน
มาตอนนี้ก็จะไปหาเพื่อนก่อนนะคะ เพื่อนหายไปไหน คนเพื่อนหายไปไหนทุกคนเพื่อนเราหายไม่ใช่คนนี้หรือเปล่าใช่แล้วทุกคนเนี่ย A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  4ตัวเนี่ย คนเราก็จะไปเข้ากับเพื่อนกันนะคะ เนี่ยตอนนี้เพื่อนเราก็อยู่กับเรานะคะ แต่อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนหน่อยอุ้ยทุกคนเราก็จะเข้า
แล้วก็ให้มันรอตรงนี้แหละ
เราจะไปเล่นกัน2คนนะคะ ถ้าเกิดเราตายด่าน1ด่าน2ด่านยังไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเราตายด่าน3ด่านเราได้เลย
โอเคนะ ถ้าเราตาย ด่าให้ได้เลย ด่าให้ย้ำเลยใช่ไหม
ของฉันถ้าเกิดฉันตายด่าน3ด่าได้เลย แต่ว่าด่าน1ด่าน2ยังไม่ให้ด่า
โอเค
ถ้าเกิดเราตายด่าน3ทุกคนด่าเรามาได้เลย แต่อย่าด่าเรื่องที่แบบทำให้เรากระทบจิตใจนะ หรือด่าว่าเรากากเราไม่เก่งอะไรอย่างนี้ก็ได้
เลือกตัวนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เร็ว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 จะเริ่มเกมแล้วโอเค
อ่ะตอนนี้เราเริ่ม ของยังไม่มีอะไรขายเลยโอ้ยเนาะ
กำลังกันนิ่ง เพิ่มความแข็งแรงก่อนเพิ่มความแข็งแกร่ง เราจะเดินก่อนนะ
ไป ทุกคน
เฮ้ยลูกโป่ง
ไอ้ลูกโป่ง
แป๊บเดียวลูกโป่งมาเลย
อย่าทำตู้อย่าทำตู้อย่าทำตู้
พาแม่ฟัง
อย่าทำตู้อย่าทำตู้อย่าทำตู้
เอ้ยผีล่องหน
อย่าทำตู้อย่าทำตู้
เอ้ยผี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 ไอ้
ไม่เธอผีมันจะสิงอยู่ในพวกตู้ปั๊มอะไรนั่นน่ะอุ้ย
เอ้ยเลือดขาดแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ย
เธออย่ามา
โอ้ยเดี๋ยวฉันรอให้ โอเคนะ
อย่าล่อมาทางฉันละกัน
โอเค
โอ้ยเธอล่อมาหาฉันน่ะ
มาแน่ลูกปอง
ไม่เธอปั๊มต่อเลยฉันล่อเองฉันหัวใจเหลือ3แด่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 อุ้ยมาเล่นจ้าจริงจ้ากันไหมจ้า จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า
จ้ามันจะจริงจ้ามันจะจริงจ้ามันจะจริงจ้า จ้ามันจะจริงจ้ามันจะจริงจ้าจะจริงจ้า
จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า
เลือดฉันเหลือหนึ่งอ่ะ
ทุกคนเลือดเพื่อนเราเหลือ1ช่วยกดติดตามช่วยกดติดตามหรือกดไลค์อะไรก็ได้นะคะทุกคนช่วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนเรานะคะเพราะว่าเพื่อนเราเลือดเหลือ1แล้วกำลังปั๊มที่ของเราอยู่นะคะ เลือดเราเหลือ2นะคะทุกคน โอ้ย
โอ้ยตายแล้วโว้ย
มาสิ ทุกคนเพื่อนเราตายมาสิมาเล่นจ้าจริงจ้ากาจ๋ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้าจ๋ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าเอือตายแล้วค่ะ อ่ะทุกคนอันนี้เราตายชั้นที่1ทุกคนอย่ามาบูลลี่เรานะคะอย่าเพิ่งด่านะคะถ้าเกิดเราตายชั้นที่3ก่อนทุกคนค่อยด่า
พี่
ถ้าเกิดตายชั้นที่3ทุกคนด่าจัดหนักเราได้เลยเราจะไม่ตอบโต้อะไรสักอย่างเราจะไม่บล็อกไม่อะไรสักอย่างเราจะให้ทุกคนกดติดตามอยู่เลยนะคะเราจะไม่นี่เลยไม่แบนถ้าเกิดเราตายชั้น3นะ
เธอ ผีเพิ่งมาเข้าตู้นั่นน่ะ ผีวิญญาณเธอ
เราจะมาเล่นต่อนะคะคลิปนี้เราจะทำยาวหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากแบบดูเฉยๆแล้วไม่มีอะไรทำก็เตรียมขนมนมเนยมากินแล้วก็ดูไปด้วยได้เลยนะคะ
เฮ้ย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 
อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วเราก็จะตามหาเพื่อนกันนะคะเพื่อนเราก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ หรือไม่เราก็อยู่คนละเซิร์ฟกับเพื่อนเนาะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ เปียเธออยู่ไหน อยู่ไหน
ดูร้านค้าอยู่
อ๋อเหรอ
โอเค เดี๋ยวมานะจ๊ะ
ดูร้านค้า เราไม่เจอเธอเสอย่าบอกว่าเราอยู่คนละฝั่งกันอะ
ใช่เคยอยู่กันแล้วไง แต่ไม่เป็นไรหรอก
อยู่คนละเซิร์ฟโอ๊ยทำไงดี
ไม่เป็นไรหรอก
อุ้ยคนนั้นเขาครบ8คนกันแล้ว
ฉันลองเล่นคนเดียวดูบ้าง
เราวันนี้เราก็จะเล่นคนเดียวดูนะคะเพื่อนเราไปอยู่คนละเซิร์ฟแล้วเราไม่เป็นไรเราไม่มีเขาเราก็ไม่ได้ตาย เราจะเล่นคนเดียวถึงแม้เราจะกากก็ตาม
ก็เพิ่งเคยเล่นนะ
ทุกคนสามารถไปกดติดตาม ช่องเพื่อนเราก็ได้นะคะช่องเพื่อนเราชื่อว่า อะไรอ่ะช่องเพื่อนเราชื่อว่ากอย่านะคะตัวอักษรขึ้นต้นด้วยกอไก่ก็กอย่านะคะ นี่นะคะเราเล่นคนเดียวจริงๆดูเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นแค่ชื่อเรานะคะ เนี่ย
ลองไปสักพักแล้ว
บล็อกเทนเนี่ยตัวเรานะคะ
บ๊อบบี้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 
2 1รับเริ่ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พัก5 4 3 2 1ไปเลย3 2กำลังสร้างห้องประตูจะเปิดในสัตว์ โอเคเปิดเรียบร้อย ทุกคน มันมืดไปหมดเลยอะ
โอ้ ฉันดูทีวีอย่างสนุกสนาน แต่เราต้องไปละ
เฮ้ยทุกคน
เราจะมามัวดูไม่ได้ เราต้องไปทำภารกิจของเราด้วย
ทุกคนเราเสียวตอนสอยมาก เราจะมาเอาน้ำหมึกใส่กันก่อนนะคะ
อ้าวอีห่า
เราก็จะไปดูรอบๆนะคะ เผื่อว่ามันมีตัวมาเนาะ
เลือดเหลือหนึ่งอีกแล้ว
โอ้ยโดนจับจ้อง
ตายแล้วนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปก่อน